กว้างกว้างกว้าง
ดี
ตามมาทำนี้ หมุนไหล่มาหาอะไร
ข้างหลังที่เห็นนั่นคือพี่ฟีฟ่านะคะ
หมุนไหล่หาลูกกอล์ฟใช่ไหม ไป
ฟีฟ่าเป็นแชมป์ช้าง
เดี๋ยว
อเมเจอร์แชมเปี้ยนชิพ
ขอการ
เดี๋ยวปีนี้จะเป็นแชมป์ยีราฟ
ป้า แต่ป้าชอบแซวว่าไปซื้อถ้วยมา199 บาทโอเค
ถ้าให้การ ขึ้นไม้ นี่นะก้านเนี้ย
อ่ะดู
ความเฉียงมันมาจากก้านที่การกดนั่นแหละ จะหลบออกมานิดนึงมาไว้ พอยากจะยากเกินไปไหมถ้าจะขอให้การขึ้นไปเหนือเนี่ย เหนือเนี้ยไม่ใช่ใต้ เนี่ย ยากไปไหม ยากที่จะทำไหม ลองจินตนาการ
ลองดูซิ
ถ้าไม่ยากทำเลย ถ้ายากเก็บไว้ก่อน
ถ้าไม่ยาก อันเมื่อกี้เพิ่มอีกข้อหนึ่งทำไปเลย นะแต่ถ้ายากก็ทำไอ้เรื่องมือนั่นก่อน
ถ้ายากเก็บไว้ก่อน ถ้าเบื่อหมายความว่ามันหลายอย่างแล้ว คุมไม่หมดอ่ะเหมือนจับปูใส่กระด้งรู้จักคำว่าปูใส่กระด้งใช่ไหม
เดี๋ยวป้าไปดู
ถ้ามันเยอะก็อย่าเพิ่งทำ
พี่ฟ้าตีสิ
รู้ว่าเยอะไป
เดี๋ยวที่เดี๋ยวป้าถ่ายพี่การแป๊บนึงแป๊บเดียว
ถูก
ดี โอเคตามนั้นลูกนะ